ได้กินเมนูข้าวกำแบบนี้พองครับเป็นของหวานนะครับชั้นดีของหวานมันเฮาเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมจะพาพี่พี่น้องมาจัดเมนูล้ำๆกันก่อนเลยนะครับเมนูนี่นะผมกินตั้งแต่เป็นละอ่อนเลยผมฮ้องข้าวกำนะครับไม่ใช่ของหวานสุดยอดความล้ำเลยนะครับพี่น้องภาคอีสานนี่นะเขาจะฮ้องดอกดินเนาะบ้านผมนี่นะฮ้องข้าวกำนะครับข้าวกำแบบนี้เป็นตระกูลเฟิร์นนะครับเป็นข้าวกำจากไฮ่จากนานะอยากได้ข้าวกำมาเสร็จเรียบร้อยมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเอาดินเอาทรายอย่างออกให้หมดเลยนะครับมีเศษใบมุงใบไม้ติดมาตัวนะครับล้างทำความสะอาดให้มันดีๆเลยกำแบบนี้เอาใหญ่จะได้กินมันก่อครับแค่น้ำมันอย่างเดียวกับป้อนะครับเนาะความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะไปตำเสร็จแล้วเขาจะใส่น้ำเปล่านะครับเนาะจะกั้นเอาน้ำของข้าวกำนะครับออกมา
เมนูนี้เป็นของหวานนะครับบ่แม่นของคาวข้าวกำวันนี้เขาใจแค่น้ำมันอย่างเดียวนะครับส่วนต้นส่วนดอกที่เขาตำตะกี้แหละครับเนาะขยำเอาน้ำมันเสร็จแล้วก็เอาขวางได้เลยนะครับต้นนี้นะผมก็บ่เคยกินสักเตือนะครับแค่น้ำไม่ใช่ของหวานแค่นั้นกับปอล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยมาซอยมาหั่นแบบนี้กันก่อนเลยนะครับจากหั่นจากซอยเสร็จเรียบร้อยผมก็จะเอาไปตำนะครับถ้าใครไม่อยากตำนี่นะก็เอาไปใส่เครื่องปั่นได้เลยนะครับเมนูข้าวกำแบบนี้ปีนึงจะได้กินอย่างหนึ่งครั้งนะครับข้าวกำแบบนี้จะออกช่วงฤดูฝนแบบนี้แค่นั้นนะครับบางปีเขาก็ออกนักบางปีเขาก็ออกน้อยนะครับมันจะเป็นข้าวกำได้จะได้เหม็นกอครับมารับชมเลยนะครับนอกมันจะเป็นข้าวกำได้จะได้สีมันจะเจ็บจำมันๆได้จะได้เหม็นกอหลังจากนั้นก็มาลงมือตำกันก่อนเลยนะครับตำให้มันพอหยาบๆแบบนี้กับป้อนะครับบ่ต้องแหลวเกินถ้าใครมันก็ตำให้มันแหลวๆได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมเอาแค่นี้กับป้อนะครับน้องขี้ข้านตำหลังจากนั้นผมจะแจ้น้ำเปล่าและน้ำสะอาดเทลงไปเลยนะครับให้ประมาณสักลิตรหนึ่งได้เลยนะครับเนาะจากนั้นใจมือของเขาเนี่ยครับขยำขยำแบบนี้เลยนะครับเนาะให้หกสกปรกให้ซิปกะบ่แม่นเนาะ <laughs> ใจมือของเขาหย่อมประมาณสักห้านาทีกับป้อนะครับเนาะจนน้ำให้มันดำๆแบบนี้เลยนะครับพอน้ำมันดำแบบนี้ได้ตีเรียบร้อยแล้วถือว่าได้แล้วนะครับเนาะเมนูข้าวกำนี่นะยะบะยากเลยนะครับเมนูบ้านผมเขาอยากกินแค่นี้กับป้อนะครับเนาะแต่วันนี้ผมอยากลวกๆให้ปีให้น้องได้ดูบ่ได้นะครับมาบ่ได้ใส่มาเป้านะครับถ้ามีโอกาสรอบหน้านี่นะผมจะย่างให้มันดีๆกว่านี้นะครับหลังจากเขาเอามือกันมือหย่อมไปสักกำหนึ่งแล้วหลังจากนั้นจะมากองเศษข้าวกำออกกันก่อนเลยนะครับกองไปตัวบีไปตัวแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้น้ำข้าวกำนักๆนี่นะก็เอาไปกั้นแหมรอบนึงได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะเอาสีข้าวแบบเข้มข้นเลยนะครับกั้นยมๆแบบนี้ก็ได้เลยถ้าเอาดอกมันหนามันจะบ่มีความยางนะครับแต่ถ้าเอาดอกข้าวกำมาตำแบบนี้น้ำของมันก็จะเป็นเมือกยางๆแบบนี้นะครับแต่หาว่ามันเป็นอย่างกอก็มันก็บ่เป็นอย่างหรอกครับเนาะแต่มันแค่มีความเหนียวของมันบ่ได้หลังจากกองเอาเศษมันออกเสร็จเรียบร้อยมาถึงขั้นตอนการมาเข้ากันก่อนเลยนะครับผมจะเอาน้ำข้าวกำนะครับไปแจ่แบบนี้เลยครับทิ้งไว้หนึ่งคืนจากนั้นผมก็จะมานึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปเลยนะครับเนาะต้องการให้ข้าวมันดำๆกำๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นผมจะเก็บไว้สักสองถุงนะครับเนาะจะไปเนี่ยเมนูอื่นต่อนะครับหลังจากเข้ามามานึ่งคืนเรียบร้อยนะครับมามาดูสีสันของข้าวของเฮากันก่อนเลยนะครับตอนยังที่ไม่ได้นึ่งข้าวสีสันของข้าวกำมันยังบ่ออกแต่เลยนะครับเลยว่าเวลาเขานึ่งข้าวสุกนี่นะบอกเลยจำแทบบ่ได้เลยมันนึ่งมันก็จะออกดำๆคล้ำๆหน่อยๆนึงประมาณนี้เลยนะครับเวลานึ่งสุกมาเรียบร้อยบอกเลยว่าสีนี่น่ากินขนาดเลยนะครับว่ามันมีรสชาติอย่างก่อนมันบ่มีรสชาติอย่างเลยนะครับมันเหมือนข้าวเปล่าธรรมดาบ่ได้ครับเฮาเอาแค่สีสันมันแค่นั้นนะครับจากนึ่งไปสักกำนะครับเนาะสีสันงามขนาดเลยครับดูเอานะครับเนาะงามบ่งามดูเอานะครับนี่นะค กำเหมาะขนาดเลย พี่น้องหลายๆคนที่ยังบ่เคยหันนี่นะตกใจเลยนะครับ ที่มันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลย ว่ากินแบบนี้ได้ก่อครับ ก็กินแบบนี้ได้นะครับ แต่มันบ่มีรสชาติ ผมน่ะจะเอาไปคลุกกับน้ำตาลนะครับ มะป๊าวมาโรยแหมกำนี่นะอย่างเหมาะเลย นี่นะซื้อกินถุงละสองบาทสามบาทนะครับ วันนี้นะแทบจะบ่มีใครเยียะขายเรียบร้อยแล้ว กินนี่นะก็เยียะกินเองนะครับ จากนั้นผมจะโรยน้ำตาลลงไปอย่างน้อยนึง วันนี้ผมบ่ได้ใส่มะป๊าวนะครับ คือว่าผมเยียะตอนเจ๊าบ่มีมะป๊าวไหนมาขายหรอกครับเนาะ รอบหน้านี่นะครับผมจะเยียะหื้อมันดีๆกว่านี้นะครับเนาะ นี่เอาเยียะลวกๆไปกันก่อนเลยนะครับ ผมหาซื้อมะป๊าวไหนมันบ่ได้ครับตอนแม่เจ๊าเนาะ ถ้ามีมะป๊าวมาโรยแบบนี้นะ มันจะมีความหอมความมันของมันนะครับ ถ้ามีโอกาสนี่นะ ผมจะเยียะหื้อมันดีๆกว่านี้นะครับ จะเยียะหื้อมันสีสันน่ากินมากกว่านี้เลยนะครับ นี่ก็เอาแค่นี้ไปกันก่อนนะครับเนาะ